วิเคราะห์บอลวันที่ 26 มกราคมนะครับ 3 คู่เน้นๆ เหมือนเดิม คู่แรกสเปอร์เจอกับเลสเตอร์ นัดนี้เป็นการดวลทั้ง 2 ทีมที่ฟอร์มกำลังมีปัญหานะครับ เจ้าถิ่นท็อตแนมฮอตสเปอร์ร่วงลงมาอยู่อันดับที่ 15 ไม่ชนะใครในลีก 6 นัดติดเสมอ 1 แพ้ไป 5 เกมลีกนั้นล่าสุดบุกไปแพ้กับเอเวอร์ตัน 3-2 ยังดีกลางสัปดาห์บุกไปชนะฮอฟเฟนไฮไป 2-3 นัดนี้ต้องรับการมาเยือนของเลสเตอร์นะครับทีมรองบ๊วยอันดับที่ 19 ฟอร์มย่ำแย่สุดๆ แพ้รวดมา 7 นัดติด เกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับฟูแล่มไป 0-2 แต่ด้วยชื่อชั้นตัวผู้เล่นของสเปอร์ที่ดูดีกว่าทำผลงานนัดนี้ยังเชื่อว่าเจ้าบ้านท็อตแนมฮอตสเปอร์จะเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ แต่ด้วยผลสกอร์น่าจะยิงชนะไม่ขาดนะครับนัดนี้ท็อตแนมสเปอร์น่าจะเบียดเอาชนะได้แค่ประตูเดียวเท่านั้นวิเคราะห์ให้เลยสเปอร์ชนะเลสเตอร์ซิตี้ไป2-1 มาอีกคู่นะครับแอสตันวิลล่าเจอกับเวสต์แฮมเจ้าถิ่นแอสตันวิลล่าทีมอันดับที่ 8 ผลงานในลีก 5 เกมหลังสุดชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ไป 1 กลางสัปดาห์เล่นในแชมเปี้ยนลีกพลาดท่าให้บุกไปแพ้โมนาโก1-0 นะครับนัดนี้ต้องเปิดบ้านดวลกับเวสต์แฮมทีมอันดับที่ 14 ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดชนะ 2 แพ้ 3 และล่าสุดนะครับแพ้คาบ้านให้กับคริสตัลพาเลซไป0-2 เจ้าถิ่นแอสตันวิลล่าโชว์ฟอร์มดีกว่าฤดูกาลนี้ทีมสิงห์พยองทำผลงานในบ้านได้อย่างแข็งแกร่งเล่นมาแล้ว 11 นัดชนะ 6 เสมอ 4 แพ้แค่นัดเดียว โดย 2 ฤดูกาลสุดนะครับแอสตันวิลล่าเล่นในบ้านเอาชนะเวสต์แฮมได้ทั้ง 2 เกม เชื่อว่าผลนัดนี้ยังคงเป็นที่แอสตันวิลล่าทำผลงานดีกว่าเปิดบ้านเอาชนะไปได้และมีลุ้นยิงขาดแน่นอน ผมวิเคราะห์ให้เลยนะครับคู่นี้แอสตันวิลล่าชนะเวสต์แฮมไป2-1 มาคู่สุดท้ายนะครับฟูลแลมเจอกับแมนยูไนเต็ดเจ้าบ้านฟูลแลมทีมอันดับที่ 10 ผลงาน 5 นัดหลังสุดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ไป 1 เกมล่าสุดบุกไปชนะเลสเตอร์0-2 อันนี้ต้องรับการมาเยือนของแมนยูไนเต็ดทีมอันดับที่ 13 ฟอร์มยังคงมีปัญหาทั้ง 5 นัดหลังสุดนะครับชนะแค่นัดเดียวเสมอ 1 แพ้ไป 3 เกมลีกล่าสุดนัดแพ้ให้กับคาบ้านอย่างไบรตันไป1-3 อย่างดีที่กลางสัปดาห์นะครับเรียกฟอร์มเก่งกลับมาเปิดบ้านเอาชนะเลนเจอร์ไป2-1 ในเกมยูโรปาลีกฟอร์มของฟูลแลมช่วงหลังมีปัญหาในบ้านทำได้แค่เสมอ 4 นัดติดส่วนแมนยูผลงานดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับแต่ดูทรงแล้วน่าจะเบียดเอาชนะฟูลแลมไปได้ไม่ยากและวิเคราะห์ให้เลยคู่นี้แมนยูไนเต็ดชนะฟูลแลมไป2-1และเพื่อนๆชอบทีมไหนเชียร์ทีมไหนฝากคอมเมนต์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเอาบอลมานี่กันด้วย